คราวนี้เรามาดูหัวข้อการปริ้นนะครับ สั่งปริ้นเมื่อกี้เราสแกนเก็บไว้ในแฟลชไดรฟ์นะครับ ตัวแฟลชไดรฟ์นี่ สามารถเซฟงานจากคอมพิวเตอร์เอามาสั่งปริ้นที่ได้ที่เครื่องของเรานะครับ โดยรองรับไฟล์อยู่ สาม ไฟล์ TIFF JPEG พี ดี เอฟ นะครับสำหรับใส่แฟลชไดรฟ์มานะครับ แล้วก็ชื่อให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ใส่เข้าไปครับ ปริ้นเลือกปริ้นครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ เลือกไปที่ ยู เอส บี นะครับ คราวนี้เราก็มาหาไฟล์เลย วันนี้วันที่ สิบสี่ จะเห็นว่าเนี่ยมีไฟล์อยู่นะครับ ตรงนี้ขึ้นมาอยู่อันดับต้นๆ อันนี้นะครับ ผมเลือกอันนี้หนึ่งอัน ผมก็เลือก ถ้าเราไม่แน่ใจว่าไฟล์นั้นเป็นมันใช่ไหม เราก็กด preview ดูได้ นี่ก็จะเห็นนะครับ มีไฟล์ขึ้นมานะครับผม ปริ้นก็กด print ครับ อย่างไฟล์นี้ก็เหมือนกันครับ เมื่อกี้ที่เราสแกน นะครับ แล้วก็ preview ดูก่อนได้ นี่เราจะเห็นนะครับ ไฟล์ที่เราสแกนมาสักครู่นะครับ ก็จะโชว์อยู่ ถ้าเราจะปริ้นเราก็สั่งปริ้นไม่สั่งปริ้นแล้วก็กดปิดไป แค่นั้นเองครับ นี่คือขั้นตอนการปริ้นส่วนจะปริ้นจากคอมพิวเตอร์มาที่ตัวเครื่องต้องลง driver นะครับ สำหรับการปริ้น นะครับ แล้วก็การรองรับไฟล์จากคอมพิวเตอร์มาที่ตัวเครื่องเนี่ยปริ้นได้ทุกไฟล์ ไม่ว่าจะเป็น TIFF JPEG พี ดี เอฟ Word Excel ได้หมดเลยนะครับผม และนี่เป็นการใช้งานแบบคร่าวๆนะครับ เป็นการใช้งานเบื้องต้นสำหรับการถ่ายเอกสาร ถ่ายบัตรประชาชน ปริ้นสแกนนะครับ